สวัสดีครับจ่าบอยครับผมวันนี้มาสอนนะครับสอนแบบออนไลน์นะสอนแบบออนไลน์ในการทำน้ำยาสลายคราบแชมพูด้วยนะครับมาดูกันดีกว่านะครับว่าผมทำยังไง ทุกวันเป็นอย่างนี้นะครับตั้งเอานี่เลยโอเค คนไปเรื่อยครับป๋าคนไปเรื่อย
ครับผม
ระหว่างนี้เราใส่สีใส่กลิ่นได้เลยครับสีเอามาย่าง ตัวนี้ทำง่ายครับตัวสลายคราบทำง่ายมากไม่ยาก
ครับ
เทสีเทกลิ่นได้เลยครับกินเอากินป๋าใส่กลิ่นไปครึ่งขวด
เอามา
กิน
น้ำมาด้วย
ครึ่งขวด
ไอ้ขวดสีดำนั่นแหละครับ
ใช่ครับใช่ครับขวดดำๆขวดสีน้ำตาลเล็กๆไอ้ขวดเล็กๆอ่ะ ที่มันมาคู่กับสีอ่ะ
ไอ้ตัวขวดใส่ครึ่งขวดใช่ป่ะครับ
ครับผมครึ่งขวดจำไว้เลยนะครับว่าภายนอกใส่เยอะได้แต่ภายในรถยนต์ให้ใส่ทีละน้อยก่อนนิดเดียว จนให้เราลองดมดูเรื่อยๆถ้าเกิดมันยังไม่หอมก็ค่อยๆเติมไปแต่ว่าเราใส่เยอะมันจะแก้ปัญหาไม่ได้ เอาสีใส่เลยครับสีใส่เลย ตัวสลายคราบจำไว้เลยนะครับว่าเราเตรียมน้ำมา24 ลิตร ส่วนผสมของมันสามารถใส่ได้เลยนะครับไม่ต้องใส่หลังใส่ก่อนใส่ได้เลยทีเดียวได้เลย เอาสีเอากลิ่นใส่เลยครับตัวนี้ก็เสร็จกระบวนการแล้วป๋ามีถังแบบนี้กี่ใบ
ไม่ต้องเทหมดนะ
ถังเหรอครับ
ถังมีกี่ใบ
ซื้อมา2 ใบครับ
โอเค ของป๋ามีอะไรบ้างสั่งอะไรบ้างจำได้ไหม
มันมี น้ำยาสลายคราบ แล้วก็
แชมพูป่ะ ภายใน
ทาบ แล้วก็ยาง ดำ
ตัวยางดำไม่เป็นไรหาแกลลอนเล็กๆก็พอที่ใช้แกลลอนใหญ่เนี่ยจะใช้อยู่จริงๆแล้วผมอยากให้ใช้แบบนี้ไว้เลยแบบปิดฝาแบบล็อกแบบนี้แหละเพราะว่าเวลาเราตักใช้งานมันตักง่าย นะครับเอา
ไม่ อาจารย์ทำเสร็จแล้วเราปิดไปนี่เลยได้ไหม
ได้ครับนี่แหละที่ผมต้องการให้เอาไว้ใช้คือใส่ถังแบบนี้เลยเอาไว้ใช้งาน ครับผม
โอเค
ปั๊บ
เตรียมคน
งั้นโอเคตัวนี้ใส่สีเข้าไป
ใส่ละคนหรือเปล่า คนหรือ
คนแล้ว
คนสีมาให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับแล้วก็คนตัวนี้มันเสร็จกระบวนการแล้วเดี๋ยวรอพรุ่งนี้เช้ามันก็ละลายหมดคนน้ำคนกับน้ำคนให้แตกคนให้เข้ากันครับผม เทเข้าไป มันจะเป็นสีชมพูอ่อนทีเนี้ย
คนแต่งแล้วไง
สีเนี่ยสีนี่มัน
ตัวนี้
ครึ่งขวด
ผมใส่ครึ่งขวดครับอาจารย์
พอครับพอปิดฝาไว้เก็บไว้ไว้ใช้งวดหน้า ทีนี้สีเข้าไปเลยครับสีเทเข้าไปเลยโอ้น่ากินเตรียมน้ำแข็งมา เอาน้ำแข็งมา
แม่
<laughs> คน
สีสวยมากเลย
ครับนั่นแหละ เก็บไว้ให้ห่างมือเด็กนะครับอย่าไปเล่นคือตัวนี้เป็นหัวเชื้ออย่าเอามือไปจุ่มนะจุ่มได้แต่รีบล้างออกมันแรง เวลาจะใช้งานเราค่อยตักใส่เหยื่อเข้าไป
ครับผม
แยกใส่อีกถังหนึ่งไว้เวลาเราจะล้างรถเนี่ยป๋าอย่างวันเนี้ยเรากะว่าใช้สักลิตรเดียวเราก็ตักไปลิตรหนึ่งแล้วก็เติมน้ำไปอีก4 ลิตรรวมแล้วจะได้5 ลิตรเราก็ใช้ไปเลย ทั้งวันหมดไม่หมดก็ไปเก็บไว้ใช้วันหลังได้ วิธีใช้รู้เนาะ1:4ฉีดเข้าพวกซุ้มล้อพวกยาง กรณีสีรถถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องใช้มันเพราะว่าลูกค้าไม่ได้สั่งถ้าลูกค้าสั่งระเบิดขี้ไคลเราค่อยทำ นะครับใช้ให้คุ้มค่า ครับผม
ไอผมอยากรู้ว่ายาสลายคราบเนี่ยถ้ามันโดนสีรถเป็นไรเปล่าครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแต่ให้ผสมให้อยู่ประมาณ1:4 ต่อ 5นะ ก่อนอย่าเอาหัวเชื้อตัวนี้ใส่โดยตรงอย่าเอาตัวนี้ใส่โดยตรง
ครับหนึ่งไอ 5 ลิตร
สีรถเนี่ยถ้าไม่จำเป็นอย่างผมบอกเนี่ยยกเว้นแบบเอ้ยถ้าอยู่ต่างจังหวัดบ้านนอกเนี่ยขี้โคลนมันเยอะเราก็ใส่ได้ไม่เป็นไรแต่ใส่แล้วใส่ให้มันทั่วแผ่นอย่างประตูเนี่ยก็ใส่ให้ครบประตู ป๋าสังเกตเอาเดี๋ยวมันจะสอนป๋าเองประสบการณ์น่ะถ้าเห็นมันเป็นรอยคราบด่างๆอย่าตกใจเราแยกใส่ผสม1:4ใส่ขวดสเปรย์ไว้สักขวดหนึ่งเอาไว้แก้ปัญหาก็คือเราฉีดตรงที่มันรอยด่างแล้วก็ใช้ผ้าวนให้มันกว้างขึ้นมันก็จะสะอาดทั่วกันครับผม อย่าตกใจ
ครับผม
เวลาเจอแมลงเจอคราบแมลงแถวหน้ารถกันชนรถเนี่ยเราก็ใช้ได้ครับ ฉีดได้เลยฉีดให้ทั่วแผ่นไปเลยแล้วก็ใช้ผ้าไม้ม็อบไปแหละหรือไม่ก็เป็นผ้าใส่กับมือเนี่ยถูได้ไม่อันตรายครับไม่เป็นมันจะรู้สึกมืออาจจะรู้สึกว่าจะเหี่ยวนิดนึงแต่ไม่เป็นไร พอเราใช้ไปเรื่อยเราจะชินกับมันเอง แต่ถ้าเป็นตัวเข้มข้นตัวเนี้ยใส่กับมือเนี่ยเหี่ยวแน่ผมก็ยังเหี่ยวเลยหำก็เหี่ยวเหมือนกัน
ครับ
<laughs> โดนหำเหี่ยว
อาจารย์ ตัว ขวดที่เหลือเนี่ยผมใส่น้ำเขย่าเทใส่ได้ไหมครับ
ไหนครับ
เนี่ยขวดที่ไอ้
ได ป๋าจำไว้นะขวดที่เหลือเนี่ยมันมีประสิทธิภาพอะไรบ้างเวลาไปลบรอยกาวคราบกาว นะคราบกาวคราบอะไรพวกนี้ก็สามารถเอาตัวเหลืองเนี่ยสดๆใส่ได้เลยแต่ต้องรีบล้างออก อันนั้นก็เทใส่ได้เลยครับเทใส่ได้เลย แต่ถ้าจะเก็บไว้มันเป็นหยดเล็กๆน้อยๆนะก็สามารถใช้หยดอื่นได้
ครับ
แต่เทได้เลยไม่เป็นไรเทอันนี้เสร็จกระบวนการแล้วครับจบแล้วครับพอแล้ว พอ
ครับ
ทีนี้แยกปิดฝาไว้เลย ทีนี้มาที่แชมพูเอ้ยเอาภายในก่อนดีกว่าไหมภายในแชมพูมันจะใช้เวลานานเดี๋ยวผมจะบอกป๋าให้ทำแล้วค่อยโทรมาหาผมใหม่เพราะว่าเราจะถือสายค้างนี้นานไม่ได้ผมต้องมีสายอื่นต้องตอบ <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวต่อไปเป็นภายใน มาที่เคมีมาที่เคมีมาที่เคมี ขวดน้ำนมขวดสีนม6 ขวด มาที่เคมีครับกล้องมาที่เคมีครับผม อันนี้เสร็จแล้ว
ไป
ที่
มาที่เคมีชุดนี้แหละคือภายใน นับขวดสีขาวสีนมเนี่ย6 ขวด นับอย่างนั้นเลยก็ได้ครับไม่เป็นไรจ้าจะซิลิโคนโอเค6 ขวดแล้วก็ตัวกลีเซอรีนสีขาวใส2 ขวด
ตรงนี้ อันนี้สองใช่ไหมอาจารย์
จ้าใช่ครับใช่ครับใช่ครับ TEA 1 ขวด
อันนี้หก
TEA 1 ขวด
TEA 1ขวด TEA 1ขวดเหรอคะ
ไม่ต้องใช้ก็ได้ลืมไปผมจำผิดอันมันสูตรไอ้นั่นสูตรไอ้ ซุ้มล้อใช้แค่ซิลิโคน2 ขวดพอกับไอ้ตัวนี้6 ขวดรวมแล้ว8 ขวด8 ขวด
สองสามสี่หก
กลีเซอรีนนะ TA ออกไปเอากลีเซอรีนเข้ามาตัวใสๆอ่ะ ตัว G ตัว G
ตัวใสๆ
G
ใช่ป่ะพี่
โอเค2 ขวด
สองขวดเอา
จ้า
ดู
โอเค อ่านให้ดีนะมันจะมีใสมันจะมี TA ที่มันคล้ายๆกันอ่านให้ดี ชื่อเหมือนกันไหมคู่นั้นน่ะเหมือนกันไหม เดี๋ยวกล้องไม่เห็นครับมันหลบอยู่มุม เดี๋ยวเข้ามาใกล้นิดนึงอันนี้ไม่ใช่อันนี้ออกไปอันนี้มันซุ้มล้อ อันนี้แยกไปโอเค อันนี้ซุ้มล้อแล้วเจ๊หยิบถุงน้ำหอมกับ น้ำหอมอยู่ข้างล่างกับกันบูด อยู่ในรังเมื่อกี้ กันบูดจะมีเป็นขวดเป็นหลอดหยิบมาทางขวานิดนึงโอเคเนี่ยชุดนี้ใช้ภายในนะครับ
ครับ
เดี๋ยวฟังผมนะไปเตรียมน้ำมา22 ลิตร
เท่าไหร่นะครับ
22 ลิตร
22 ลิตร
ต้องเอาถังนู้นถังใหญ่
ครับผม ถังใหญ่มันเมื่อกี้ครับเอามาเดี๋ยวผมบอกคือจะได้วางสายไปเดี๋ยวค่อยโทรมาหาผมใหม่นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปตอบสายอื่นนิดนึงก่อน ตัวนี้เตรียมไว้ รวมแล้ว8 ขวดนะ8 ขวด ตัวสีขาวนมเนี่ยเตรียมน้ำมา22 ลิตรให้เสร็จปุ๊บแล้วโทรหาผมใหม่นะครับ
ค่ะ
โอเคจ้าเดี๋ยวผมไปตอบสายอื่นแป๊บนึงนะ
ค่ะโอเคค่ะ
โอเคโอเคจ้าจ้าจ้า
นี่แล้วก็ซื้อ6ตัวเลยว่า
นี่นะครับนี่การเรียนการสอนของผมอยู่ประมาณนี้ ผมจะทำน้ำยาสลายคราบครับผมจะน้ำยาสลายคราบตัวที่ฉีดตรงซุ้มล้อกับสีรถ โอเคครับผมสูตรนี้เป็นสูตรที่4นะครับถ้าพี่ได้สูตรผมไปแล้วเป็นสูตรที่4ครับผมราคา 1,390 บาทบัญชีเดิมครับผม ก็ถึงเวลาที่จะมาเรียนมาสอนก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ของสกัดบอยตัวเคมี C120 หนัก2 กรัม P 7 กรัมแชมพูแชมพูวอชแว็กใช่ไหมครับโอเค ถูกต้องครับผมตัวนี้คือสูตรวัดแอนแว็กครับผม มีสายไหนอีก โอเค สายอื่นผมได้ตอบไปแล้วก่อนจะทำคลิปเดี๋ยวไปดูทาง Messenger แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ของใครเอ่ยสั่งชุดน้ำยาสลายข้าวที่บอก1ชุดชุด5ใช่ไหมครับที่อธิบายให้ฟัง เดี๋ยวนะครับ ไม่ใช่ครับเป็นชุดที่4ครับผมชุดที่4ชุดที่5ผมจะไม่ให้ใช้เพราะว่ามันจะสิ้นเปลืองโดยเปล่าประโยชน์นี้ผมสอนสูตรให้รู้ว่าอะไรบ้างเท่านั้นเองแล้วก็สูตรที่4ครับผมที่ผมให้ใช้ โอเคเดี๋ยวผมกลับไปที่สายนู้นก่อนนะครับ โอเคต่อไปเดี๋ยวมาดูนะครับมาดูการทำน้ำยาภายในนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับใครที่ยังไม่เห็นมา
แล้ว
โอเคเตรียมมายังครับ
เตรียมแล้วครับ
โอเคเอามาใกล้ๆกล้อง ป๋าเติมสีขาวสีนม6 ขวดก่อนเลยจำไว้เลยนะครับถ้ามี
สีเขียว
สีขาวขุ่นๆน้ำนมนะ
น้ำใส 2 ขวดใช่ป่ะครับ
ไม่ใช่6 ขวด6 ขวด
โอ้
อย่าเทผิด
2 ขวดครับครับ
อย่าเทผิดจำไว้เลยว่าสูตรไหนที่มีตัวน้ำนมสีขาวซิลิโคนเนี่ยให้ผสมกับน้ำก่อนทุกครั้ง
ครับ
โอเคเทเลยครับ6 ขวดเทเข้าไปเลย
ไปที่นี่ก็
อันนี้ภายในใช่ไหม ก็
ภายใน กำลังสลายคราบ
นี่ดีกว่าเขาเห็น ก็นี่ครับดูไปนะภายในใครยังไม่เป็นนะดูเอาตัวอย่างก็จะมีทั้งคลิปสอนใครที่สงสัยให้โทรมาแบบนี้เลยนะครับโทรมาหาผมแบบนี้จะได้เข้าใจนะครับ เทไปเลยครับเทไปเลยตัวนี้คนประมาณ5 ถึง 10 นาทีนั่นแหละ เพราะว่ามันต้องให้เข้ากับน้ำ ขวดไอ้น้ำนมที่เหลือในขวดเนี่ยป๋าเติมน้ำไปนิดนึงก็ได้นะแล้วเขย่าให้เข้ากันแล้วค่อยมาเทใส่ก็ได้ครับ ใครว่าง
ครับผม
เด็กๆว่างไหมมีลูกเต้าว่างไหม ไปเติมน้ำสักนิดเดียวไม่ต้องเยอะ
ว่างครับ เก็บไฮแนม
กิ๊บ เอาไปเติมน้ำแล้วก็เขย่าแล้วก็มาเทค่ะลูก
น้ำนิดเดียวลูกไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะใส่น้ำนิดนึงพอมันเขย่าได้อะแล้วค่อยมาเติมใส่ อย่าจำผิดนะป๋าทีหลังถ้ามีสูตรใหม่สูตรใดก็ตามที่มีตัวสีขาวให้เติมน้ำนมสีขาวก่อนจะมีขวดเดียวก็ตามต้องเติมนี่ก่อนนะครับ
ขวดแล้วเขย่าเขย่าก็เทใส่นี่
เขย่าแรงลูกเขย่าแรง
โอ้ย พอ เอา นั่นละ
มันก็ยังเหลืออยู่ไม่เป็นไร
อาจารย์เที่ยวหลังเขียนมาให้ผมได้ไหมครับ
เขียนผมจะมีเวลาเขียน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมว่างผมจะทำผมจะเขียนบอกวิธีให้แล้วกัน มัน
ครับครับครับ
งานผมเยอะผมเข้าสวนเข้าไร่เข้า
ครับ เวลาผมสั่งมาอาจารย์เขียนมา ว่าอันนี้กี่ขวดอันนี้กี่ขวด
ได้
ผมว่าจะได้ง่ายขึ้น
ครับส่วนมากก็ใน
ครับครับ
YouTube ถ้ามีเวลานะถ้าสะดวก จริงๆ
โอ้ผมติดตามมาช่วงนั้นเป็นปีเลยครับกว่าจะมาทำเนี่ย
ผมมีกุศโลบายอยากให้ทุกคนทำเองเป็นถ้าผมบอกตลอดเดี๋ยวมันจะไม่เป็นกัน <laughs> โอเค
ไอ้น้ำนมก็ใส่หมดแล้วครับ
หมดแล้วคนแล้วครับคนประมาณ 5-10 นาทีนั่นแหละ คนไปเรื่อย
คอนเสิร์ตเลย
คนไปเรื่อยครับคนเยอะคนนานหน่อยตัวนี้นานนิดนึง 5-10 นาที
เหม็นก็เหม็นนอนก็บ่แซ่บยามไปนอน
ฮะ
เหม็นก็เหม็นนอนก็บ่แซ่บยามไปนอน
โอเคครับทีนี้มาเติมขวดใสๆลงไปครับ2 ขวดเลย
ไก่ผมก็ซื้อไว้โลนึง
อยู่ไส
แป้งในสมคิดผม
มื้อจะมาบ่
สิเอามากันว่าผมสิไปเฮ็ดไอ้ซาโมซ่ามาให้กิน
เอาตาเลย เอาตาสอง
ผัดพวกผงกะหรี่พวกมันฝรั่งพวกหอมหัวใหญ่อย่างนี้นะแครอทอาหารอินเดีย
โลละร้อยมา
อืมโลละร้อยตามมัน เดี๋ยวสิ เพราะฉะนั้นยื่นซองผมเห็นผมเลือก เอาน้ำผมใต้เลยเอาหมดเลยวันนะ มันสิ2-3 โลนะ เนี่ยครับ
เอาเครื่องโล ตา
ได้เงินไปเที่ยวแล้วพี่อยู่ซื่อมีคนเอาเงินมาให้
เที่ยวได้ทุกคน
เที่ยวได้นะ
คนต่อไปเลยครับ
นั่งกินโรตีชาชักอยู่ศาลายา
ครับ
ได้หาโลเด้อ
เออ
ไก่ก็มีมื้ออื่น
พอเติมแล้วเนี่ยน้ำอยู่ใต้หูไหมครับป๋า
ต้มไก่ เอามากินพี่
ครับ
พอเติมนะ
ครับตัวนี้
พอดีหู
น้อยกว่าตัวเมื่อกี้หน่อยหนึ่งครับ
เออกูโรตีชาชักนี่แหละ
โอเคไม่เป็นไรเราทำเข้มข้นไว้ก่อนถ้าเราทาแล้วเนี่ยถ้ามันเข้มเกินไปเราค่อยเติมน้ำเอาดีแล้วล่ะทำแบบเข้มข้นไว้ก่อน
ใกล้ๆเดียวกัน มันอยู่หัน กูโรตีชาชัก
เพราะว่า
ครับผม
ในศาลายา
ป๋าไม่ได้ตวงน้ำมาเป็นลิตรมันก็ผมเอาให้น้อยไว้ก่อนผมกลัวมันจะเกิน
อาหารทะเลมั้ย
ครับครับ
โอเคคนไปเรื่อย
ต้องลงตลาดเช้า
คนจนกว่า
บ่ายกับมาเล่
สังเกตดีๆนะครับสังเกตน้ำมันมีเม็ดไหมมันมีจับตัวเป็นก้อนเป็นวุ้นไหม
ขายเลย คือขายของเลเฮาของเลนี่คือกำไร
ไม่มีครับ
คนไปอีกนิดนึงครับประมาณสัก
เดี๋ยวเราสิขายมาจาก
2-3 นาทีคนไปเรื่อย
ได้ขายผมไปขาย
ครับผม
น้ำกินเราน้ำค่ะ
ถ้าป๋าใส่ตัวขาวๆก่อนเนี่ยปุ๊บมันจะกลายเป็นเม็ดสาคูเลย
บ่แม่นบ่แม่นครับ
อ๋อครับครับครับ
มัน ไม่เข้ากันครับผม
บอกว่ามันต่างกันเด็ก
ไปจะ
โอ้โห
เดี๋ยว
มันสิได้แค่นี้
ครับพี่วางมันอย่างนั้น
โอเค
ทีนี้เอากันบูดใส่ครับที่เป็นหลอดบีบอ่ะ กันบูดใส่
กินไม่อยู่
บีบขวดเล็กๆสีตัวเนี้ยไอ้กินตัวเนี้ยจำไว้นะครับป๋าค่อยๆหยดทีละน้อย
กางเกงเอาให้ก็ยังบ่ใส่
ห้ามใส่เยอะเด็ดขาด
ครับ
กางเกงเอาให้ก็ยังบ่ใส่
ถ้าพลาดมาปุ๊บเนี่ยมันจะเหม็นรสลูกค้าบางทีเขาไม่ชอบเหมือนเรา
ใส่เหรียญใส่เฮ็ดพักเฮ็ดหยังยามเช้า
ครับ
อันผมบ่ได้เฮ็ดงานออกกำลังกายย่างอ้อมสวน
ใส่กี่หยดครับท่าน
ประมาณ
เคกับ
4-5 หยดพอ เบาๆนะค่อยๆเทเบาๆเทให้เบามือ
ไม่เคยชิมต้มยำน้ำแกง
ให้มันไหล นิดนึงให้ไม่ถึงครึ่งของครึ่งขวดนะ
ต้มยำน้ำแกง
ครับ
ปลาหมึก
ทะเลร่วมพวกหมูพวกไก่
กันบูดบีบไปก่อนเลย
มันไม่มี
บ่มียำไก่ใส่มัน
บีบเลยครับหมดเลยหมดขวดเลยนี่หมดขวดเลยอันนี้กันบูดนะ
ต้องยำน้ำข้น
หางหมูบ่
ตอนนี้ใส่หมดเหรอครับ
กันบูด
ได้หมด
ใส่หมดเลยครับอันนี้ใส่หมดเลย 15 ซีซี
ได้หมด
หางหมูให้แซ่บ
กันบูด 15 ซีซีนะครับจำไว้15
ได้นะ ได้นะความแซ่บ
ซีซีบีบไปเลย
กระดูกหมูอ่อนกินเบื่อแล้ว ไม่ใช่แล้ว
กิน
โอ้ในหัวสมองเลยแต่ก่อน
โอเค
เกิดมามันเป็นปมด้อยตั้งแต่นั้น
ไม่ได้กิน
เอาอีหลีอยู่บ้านยากจน
หมด
สั่นเลยเหรอ
เอาอีหลี
เรียบร้อยครับ
โอเคใส่กินทีนี้เบามือที่สุดนะ
เหลือเป็นขวด
ผมอยากย่างเป็ดผมไปซื้อมาสองโต
เบามือให้มากสุดกิน cool water มันกินสดชื่นตัวนี้
อยู่กันสองคนไหม
กินจะไม่ฉุน
ปลาเผานี่ผมกินคนละโต้ได้
กินจะสดชื่น
ขวดสีดำเท่าไหร่ครับอาจารย์
ก็แซ่บ โต้ละ7 ขีดไหมคนละขาได้น้ำพริก
นั่นแหละขวดนั่นแหละครับขวดเมื่อกี้นี่แหละ ขวดที่มาคู่กับกันบูดนี่แหละครับ
บ่ต้องมาแย่งกัน
ครับ
เอาอีหลีมันเป็นปมด้อย
แกะฝาในออกฝานอกฝาใน
มันเป็นปมด้อยแต่ว่าเรื่องกินนี่ผม
ถูกต้อง
หาเองได้โลดนี่นะ ก็เลยต้องกิน
กัน
แม่ป๋าเล็บสวยน่ะ
โอ้ ปลากระป๋อง
แต่บ่เคยกิน
ลูกสาวทาให้ครับ
ปลากระป๋องฟองหนึ่งอะแย่งกันกินกับเกม
นึกว่าผีไปมากจากผู้บุก
ขับปุ่นไหมที่เขาไหม แต่ละต้นศาสตร์
อยู่จังหวัดอะไรครับจังหวัด
ผมเติมใส่ฝาได้ไหมครับ
ได้ครับได้
ฝาหนึ่ง
ใส่ฝาก็ได้แต่อย่าให้ถึงใส่ครึ่งฝาพอป๋าครึ่งเทนอกขวดนอก
เฮ้ยจังหวะ
ทุกฝาแล้ว
ถังเดี๋ยวมันหกครึ่งฝาก็พอแล้วผมจะดูว่าเทลงไปเยอะไหมครึ่งฝาพอนะอย่าเพิ่งเทเต็มฝา
อย่าหนีจากผมเด้ อย่าหนีจากผมเด้ พี่ต้องไปทดสอบ
ครับ
ค่อยๆหยด
ยัง
หยดเข้าไปหยดให้ผมเห็นหน่อย ค่อยๆหยดนะ
อย่าหนีจากผมเด้
โอเคค่อยๆหยด
เอาดีตัว เอาล่ะเห็นบ่อลังกระด้านในสุดเดือน
ไปยังสั่งไปให้พ่อ
อันนี้นึงนิดนึง
ใช่โอนเงินไปให้นะ
อีกนิดนึงครับประมาณครึ่งฝาก็พอโอเคใส่ไปเลย
โอ้ยากให้กับพ่อขายอยู่
โอเค คนเลยครับทีนี้ถ้าเทเข้าไปให้หมดฝาเมื่อกี้หมดฝาเมื่อกี้ถ้าเราทารถ
อ่างศิลา
ถ้ากลิ่นมันยังไม่หอมเราค่อยๆเติมทีละนิดนะป๋านะ
เจ๋งเจ๋งวะ
ค่อยๆ
ตัวนี้ใช่ป่ะครับ
ถูกต้องครับถูกต้องนะจำกลิ่นไว้ด้วยกลิ่น cool water นั่นแหละ
ครับผม ครับครับ
คนเสร็จปุ๊บเสร็จกระบวนการแล้วครับจบแล้วปิดฝาเตรียมใช้งานได้เลย
ทุเรียนศรีสะเกษคันสิส่งไปให้เรากิน
ครับผม
เอางี้ให้คนว่างคนทีนี้ถังมันมีไหมถัง
แต่ราคามัน ออกมาจากสวนตอนนี้นะ
เขาก็รอ
ที่ว่าราช
หรือไม่ก็
108
ถังนี้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ก็ได้นี่ภายในนี้เรามาทำแชมพูกันไปหาถังเล็กมาใบหนึ่ง
9,000
ถังแยกจากตัวนี้มาใบหนึ่ง
เอาสำคัญดีซ่า
อันนี้ไปเตรียมน้ำไว้24 ลิตรครับ
เพื่อนมัน
นี่ใช้คุกนี่
เขาขาย
ถังขาวนี่ได้ไหม
เนี่ย ถ่ายไปเลย
ได้อันนี้เตรียมผสมเคมีผสมถังนี้ไอ้ตัวนั้นเตรียมน้ำมาไว้24
ส่งไปฝาก
ลิตร ไปดูที่เคมี
4 ลิตร
ทีนี้เราไปที่เคมีครับไปที่เคมี
ญาติบักบอย
ไป
เอา
อันนี้4 ลิตรใช่ไหมถังดำเนี่ย
ยังไม่ต้องเติมน้ำไม่ต้องเติมน้ำ
ใช้ผม
สิบ่ได้ฝึกแบบ
เดี๋ยวเจ๊เดี๋ยว
ภาษาเขา
ถังขนาดเท่ากันไหม
ไม่เท่าครับ
ไม่
โอ้ไม่เท่า
ถังขาวเล็กกว่า
อันนี้
มันต้อง24 ลิตร อย่าเพิ่งงั้นป๋าต้องเตรียมถังมาให้เท่ากันนะครับ ให้มันได้30 ลิตรอ่ะ
แต่บอกค่าตรงนี้นะ ถ้าใส่หนึ่งตามจริง
30 ลิตร
งั้นเดี๋ยวป๋าเทไอตัวภายในเนี่ยไปใส่ถังอื่นก่อนถังที่มันมีถัง30
กิน
ลิตรไหม
เย็นหรอวะกินแล้วก็ทักไปบอก
ถังกระติกอะมีไหม
มีครับ30 ลิตรมีครับ
โอเคไปถ่ายก่อนเดี๋ยวโทรหาผมใหม่ไปถ่ายก่อน ถ่ายแล้วล้างให้สะอาดนะครับล้างถังให้สะอาดเอาสลายคราบล้างก็ได้
พวกนี้ก็ขายทุเรียนแบบกี่วัน
บอกเบิ่งเอาไปซองมาเบิ่ง
ไปเมา ไปยกเข่งมาตั้ง
ไหนขอดูถังหน่อยขอดูถังหน่อยถังที่จะเก็บ
อันนั้นแหงยอมเนี่ย
ถังนี่สำคัญนะครับถังต้องหนาถ้าไม่หนาปุ๊บเนี่ยตัวสลายคราบมันจะกัด
ผมเคยยกเข่งอยู่ 5,000 6,000 8,000ยกไปบ้าน
สีทองนะโม
คือ
ถังนี้เอาไว้ผสมเคมีพอเดี๋ยวไปเอา
ไอ้ของผมนี่กินอ่ะ
ไปอยากผมอยากได้ถังใหญ่อะถังฝาเขียวอะถังที่เราผสมเนี่ย
เขาคัดหน่วยเลย มันมีเพจอยู่ตัวลองระยอง
ไปหากระติ
เขาชะเมาวังจันทร์
กมา30 ลิตรมาที่เป็นถังหิ้วนะครับมาเทตวงใส่ก่อน
ผลไม้
มีบ่นี่
ผลไม้
ไง
บุฟเฟ่ 690นึกว่าแต่สิกินเอา
มีไหม
ไม่มี
กินเอานะที่ได้พาไหมพามาวางไว้เฮาสิกินแบบตะกะอิหยังมันก็บ่ได้
กินหลายปานนี้ อืม
กินแค่มันหายอยาก กินทุเรียนที่เกียรดีกว่า
กินบ่ได้พวก
ส่วนที่หนอน
ถ้าไม่มีคงต้องทำวันหลังวันนี้มันจะไม่พอ
ครับอาจารย์ไว้พรุ่งนี้ได้ไหมครับ
ได้ครับได้พรุ่งนี้ก็ได้ครับผมพรุ่งนี้ก็ได้ เวลาประมาณนี้นะเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ
มีหยังสดเลยจุย
ครับ
โอเคโอเคครับผม ตัวนี้ก็ใช้แล้วเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับครับเดี๋ยวพรุ่ง
จ้ะ
โอเค
นี้ซื้อถังแบบนี้ดีกว่า
โอเคถังแบบนี้มาเลยครับเพราะว่าเราต้องใช้แบบนี้เลยแบบตักง่าย
เดี๋ยวจะซื้อถังใหม่
แบบนี้มาเลยครับ
ครับผม
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับป๋าสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
คนอื่นเขากินข้าวสามคาบแม่นบ่ผมกินห้าคาบมื้อหนึ่ง
ครับครับ
เอาอีหลี
ไปที่สายนี้
เรื่อง กินผมตะกายอยู่แล้วผมบอกตรง
ครับผมสงสัยยังไงก็โทรถามผมได้เลยนะฮะ
ผมกินข้าวผมต้องมีน้ำสดพร้อมเลย
ถ้าข่อยกินเส้นข่อยก็ย่างบ่ไหวอยู่ปวด
ทุกอย่างเป็นเคมีครับผมให้ไปผสมเองไม่ต้องห่วงว่าจะทำไม่เป็นครับผมสอนทุกคนครับผมไม่ต้องห่วง
กินได้อ้ายกินเลยนะหนู โอ้กินบ่ได้ดอกบ่ไรเฟิน
กลับมาก็ได้
มันก้างเยอะกินดู
โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็จบ
ไม่ได้ห่วง ห่วง
ทริปการสอนนะครับสอน
ไม่ใช่ปลาส้มปลาอีสุก
แกเครื่องมือไม่พร้อมนะครับเพราะงั้นใครที่จะโทรมาถามเรื่องน้ำยาเคมีในการเรียนรู้ที่บ้านนะครับต้องเตรียมเครื่องมือมาให้พร้อมนะครับมันจะได้ต่อเนื่องถ้าไม่ต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยก็ต้องเป็นวันหลังเพราะว่าวันธรรมดาหรือวันเสาร์อาทิตย์กลางวันเนี่ยผมจะไม่มีเวลามาคุยกับท่านแบบนี้ยกเว้นหลัง1 ทุ่มเป็นต้นไปสำหรับคลิปนี้จากลาพี่น้องไปก่อนใครที่อยากได้ความรู้แบบนี้
ให้แม่ใจดีโอ้หมดเลย
ฟรี นะครับความรู้ฟรีแต่เคมีต้องซื้อนะครับซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ว่ากันผมสอนได้หมดทุกคน
ปลาหวานด้นแล้วมั้ยปลาหวานปลาแดงข้าวเหนียว บ่ได้กินด้นแล้วมั้ย
จากลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ
ซุมื้อ